ได้อาหารหอยแล้วค่ะ เป็นใบไชยาเนาะ เป็นต้นไชยาหรือใบผงชูรส ไปกลับบ้านกันค่ะนี่ ได้แล้ว ค่ะ ได้ใบไชยามาก็ได้มาให้หอยเนาะ นี่ค่ะ ให้เรียบร้อยแล้ว เหลือก็ตั้งเอาไว้ในกระชัง นี่ค่ะ ใบไชยาหรือว่าใบผงชูรสนั่นค่ะ ใส่ให้ทุกกระชังเลย เป็นอาหารหอย นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่แยกออกมาเนาะ ที่แยกออกมาจากกระชังนู่น ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ อันนี้ตัวเมีย นี่ค่ะ อันนี้ก็รุ่นเล็ก นี่ค่ะ รุ่นเล็ก รุ่นเหรียญบาท อันนี้ก็ให้แล้ว ตัวนี้ก็รุ่นคละกันเลย ทั้งเหรียญบาท ทั้งเหรียญห้า เหรียญสิบ อยู่ในนี้หมด ให้เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ทิ้งไปทั้งต้นอย่างนี้เลย เขาก็จะมาเขาเขาจะกินอาหารกลางคืนเนาะ กลางวันไม่ค่อยกินเท่าไหร่ กลางคืนน่ะกินดีมากเลย นี่ค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นี่ค่ะ เพิ่งให้เขายังไม่ขึ้นมาค่ะ ก็จะมีจอกดอกกุหลาบด้วยเนาะ นี่แหละค่ะ นี่ก็เป็นจอกดอกกุหลาบที่เลี้ยงเอาไว้ อืมเขาก็จะแตกแขนงออกมาอย่างนี้ แตกแขนงออกมาเราก็เด็ดออก เด็ดออก นี่ค่ะ ใบไชยาที่เหลือ เอามาแช่น้ำเอาไว้ เอาไว้ให้เขาพรุ่งนี้ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ มีดอกบัวด้วย ดอกบัวสวยๆ อันนี้ก็อาหารหอยเหมือนกัน กินเหมือนกันค่ะ แต่มันมีต้นเดียว วันนี้การว่าจะหับไปหามาใส่ในสระที่ขุดใหม่ด้วย ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูมันตัวคละกันมากเลย นี่ค่ะ มันทั้งมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ คละกัน ยังไม่ได้แยกค่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้แยก ดูเขาเกาะ <laughs> ดูเขาเกาะ <laughs> สีทองสวย สีทองสวย เอาไว้ขยายในบ่อดินเนาะ ขุดสระไว้แล้ว จะเอาไปลงสระ รอให้น้ำมันเต็มสระก่อน จะได้ขยายโต เพราะคิดว่าปีนี้คงยังไม่ได้ขาย เพราะยังยังขยายอยู่ค่ะ นี่ถ้าเป็นใบแบบนี้ เราก็เนี่ย ใบเหลืองๆอย่างเงี้ย เราก็จะเด็ด นี่ค่ะ เด็ดออก ถ้าเขาใบเหลืองแล้วก็จะเด็ดออก เด็ดออกมาให้หอย แล้วเขาจะได้ผลิใบมาใหม่ ก็จะดูไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นแบบนี้ ไม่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 ต่อยอดแล้วเนี่ย แบบเนี้ย เราก็ยกให้ทั้งกอเลย ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ เอาออกเลย เพราะเขาไม่สามารถต่อต่อยอดได้อีกแล้ว เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เขาต่อยอดได้อีก เนี่ยเขาก็แตกแขนงมาอีกเรื่อย ก็จะประมาณนี้นะคะ การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองก็ เอาใจใส่สักนิดนึง เขาจะได้โตเร็วๆเนาะ อาหารต้องเพียงพอ ถ้าอาหารไม่พอก็ อย่างว่าละเนาะ เขากินไม่อิ่ม นี่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวเล็ก อันนี้ก็พึ่ง นี่ ตัวเล็กๆอยู่เลย อันนี้ไม่ยังไม่เยอะค่ะ เพราะว่าอันนี้เพิ่ง เอาใส่ และอันนี้ อ้าว มีตัวใหญ่ด้วย นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบอนุบาลอยู่ นี่ค่ะ เต็มเลย รอบเลย เนี่ยมองยังมองเห็นเลยค่ะเนี่ย เห็นไหม เต็มเลยค่ะนะ มีแต่ลูกหอยเลยค่ะ นี่ค่ะ ขอบกะละมัง อันนี้คืออนุบาลไว้เนาะ นี่ค่ะ มีแต่ลูกหอยเลยค่ะ นี่ นี่ แตงกวา เอาแตง เอาแตงกวามา มาใส่ให้นี่ค่ะ เห็นไหม เนี่ย โอ้ เนี่ยเขาเกาะ เขาเกาะแตงกวาเต็มเลยเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย เหลืองสวยมากเลยค่ะ เกาะแตงกวา อันนี้ก็จะเอาไปใส่ในกระชัง อีกอันหนึ่ง นี่ใส่กระชังตัวนี้ เพราะตัวนี้เขา เยอะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวมณีการก็จะทยอยแยกๆออกเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาชมแบบ ให้อาหารหอยเนาะ ยังไม่ได้ให้อัน อะไรนะ อ่า อาหารปลาดุกเนาะ ยังไม่ได้ให้ รอพรุ่งนี้จะให้อาทิตย์หนึ่งจะให้สองครั้งค่ะ ไม่ได้ให้ทุกวันนะคะ อาทิตย์หนึ่งจะให้สองครั้ง สำหรับอาหารปลาดุก ปลาดุกเล็กเนาะ เบอร์สอง มณีการก็จะเอาให้หอย เนี่ย เป็นแพเลยเห็นไหมคะนะ รุ่นนิ้วมือเต็มเลยค่ะ เป็นแพเลย นี่เต็มเลย มีตั้งแต่หอย เดี๋ยวจะยกให้ดู <laughs> ร่วงหมด ร่วงหมดแล้วนะ ร่วงหมด <laughs> ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ